SCIMITAR Elite Wireless SE Mouse MOBA M M O หรือจะเป็นในสาย Creator สาย stream ก็ชื่นชอบกันแน่นอนรวมถึงสายตัดต่อกับปุ่มคีย์ลัดที่มากถึง สิบสอง ปุ่ม รวมกับปุ่ม mouse ทั้งหมดเป็น สิบหก ปุ่มกันเลยทีเดียว ราคาน่ารักขึ้น มีฟังก์ชัน Stream Deck ภายในตัวเลย สามารถควบคุม live stream และ assign คำสั่ง shortcut ต่างๆ ได้แบบเต็มระบบ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูหน้ากล่องของเจ้า SCIMITAR ELITE Wireless SE ตัวนี้นะครับ มาจากแบรนด์ Corsair เรือใบโจรสลัดของเรานั่นเอง ด้านหน้าก็จะเขียนว่าใช้กับ พี ซี และในฝั่งของ Mac ได้ ตัว mouse ก็จะมาในสไตล์ใหม่ของ Corsair เนาะตัวกล่องตัว mouse เอง มีการปรับดีไซน์ให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านล่าง ก็จะเขียนว่า เอ็ม เอ็ม โอ Gaming Mouse นั่นเอง แต่ส่วนตัวผมมองว่าเอาไปใช้ด้านงานตัดต่อ เอาไปใช้ด้านงานคอนเทนต์น่าจะดีมากๆเลยนะครับ กล่องก็มาในโทนสีเหลืองดำตามสไตล์ Corsair ยุคใหม่ ด้านข้างก็จะมีเขียนเอาไว้ว่ารองรับ iCUE อย่างเต็มรูปแบบ อันนี้ชื่อรุ่นเขา ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะระบุถึงภาพรวมของตัว mouse เอาไว้ไม่ว่าจะเป็น สิบหก fully program button ก็คือสามารถใช้ได้ถึง สิบหก ปุ่มเลย สามารถปรับแถบด้านข้างได้นะครับสำหรับตัวปุ่มทั้ง สิบสอง ปุ่มที่มีด้านข้าง และตัวเซ็นเซอร์เป็น สามสิบสาม เค ก็คือ สามหมื่นสามพัน ดี พี ไอ เนาะเป็น Optical Sensor และตัวสวิตช์ของเขาก็เป็น Fast Optical Switch มาด้วย ดังนั้นความทนทานหายห่วงกันเลย ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ระบุไว้แบบเดียวกัน มี package content อยู่ด้านในระบุไว้มีทั้งสายที่ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร Receiver นะครับ ซึ่ง mouse ตัวนี้ใช้งานได้ยาวนานมาก ๆ ถ้าปิดไฟ อาร์ จี บี เนาะต่อผ่าน Wireless สองจุดสี่ ที่เป็น Slipstream เนี่ยใช้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะ และถ้าต่อ Bluetooth นะครับ จะใช้งานยาวนานได้ โอ้โห จุก ๆ กันเลย ห้าร้อย ชั่วโมงแบบชาร์จไฟครั้งเดียว แต่ต้องปิดไฟ อาร์ จี บี นะฮะ มาเริ่มดูกัน แกะกล่อง mouse ดูกันดีกว่าจ้า กล่องก็มาในขนาดกำลังดีนะครับ เปิดกล่องออกมาดูด้านใน อ่า สัมผัสแรก อ้าว ไม่ใช่กล่องสไตล์รักโลกแล้วเหรอ ปกติ Corsair บางรุ่นก็จะมีเป็นห่อผ้านะครับ สีขาวมา แต่นี่เป็นกล่องแบบที่เราเคยคุ้นเคยกันแล้วแหละนะเป็นพลาสติก แล้วก็ Warranty Guide กับ Safety มีมาให้นะครับ พร้อมกันนั้นข้างในไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็จะอยู่ที่ตัว mouse หมดเลย เจอตัว mouse อยู่ตรงนี้ นี่เลย แองแมงอยู่ในตัวพลาสติกหุ้มนะครับ พร้อมกับสายหลักๆเลยอ่ะ ตัวที่ใช้จริงมีแค่นี้เลยนะก็คือ mouse กับสาย ตัว mouse ก็มาในขนาดก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาวางบนนี้ให้ดูกันนะก็จะเห็นไซส์ของตัว mouse พร้อมกับด้านข้าง ซึ่งก็จะเป็นปุ่มทั้งหมด สิบสอง ปุ่มนะครับ ปรับขึ้นหน้าเลื่อนหลังได้ผ่านการขัน ตรงนี้ ใช้ไขควงนะครับแบบหกแฉกขัน แล้วก็ปรับระดับตรงนี้ได้ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วแต่ไซส์นิ้วโป้งของเรานะครับ จะใช้นิ้วโป้งในการกดถ้าใครนิ้วล็อกนี่บอกเลยว่าหมดสิทธิ์แน่นอน <laughs> ถ้านิ้วล็อกนี่ อือหือใครถ่ายมือถือบ่อยๆ แบบผมเนี่ยบางทีใช้นิ้วโป้งแล้วต้องมากดปุ่มแบบนี้ อาจจะมีความลำบากบ้างนิดหน่อย แต่ว่าปุ่มแบบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะ assign คำสั่งต่างๆ ได้ทั้งคำสั่งในเกมคำสั่งในโปรแกรมนะฮะ shortcut ต่างๆ หรือควบคุม live stream ได้แต่ก็ต้องฝึกฝนนิดนึง เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ชินเนาะส่วนด้านข้างก็จะมีลวดลาย แล้วก็มี label ตรงนี้เขียนเอาไว้เป็น Scimitar นะครับลวดลาย Corsair แบบใหม่เป็น pattern นะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเป็นสามเหลี่ยมมาเพื่อรองรับกับบริเวณนิ้วนางนะครับ ให้มันพอดีกับเมาส์ลักษณะประมาณนี้คือไซส์ของเมาส์ก็ต้องบอกว่า อืม เป็นไซส์ที่เหมือนจะใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้น จับก็ได้อยู่นะครับ palm grip กับ fingertips อะโอเคเลย แล้วก็ช่องด้านหน้าของเมาส์ก็จะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อชาร์จไฟนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะที่เขาให้มาด้านหนึ่งเป็น Type C อีกด้านหนึ่งเป็น Type A เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้หรือ Mac นะครับได้เช่นกัน บริเวณฐานของตัวเมาส์นะครับจะมาพร้อมกับ feet สี่มุม feet ตัวนี้เป็น พี ที เอฟ อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีนี่ตัว dongle อยู่ด้านในเป็น Slipstream Wireless นะครับ ก็จะทำงานแบบไร้รอยต่อทอเต็มผืน ไม่ใช่เห็นช่วงนี้เขาชอบเล่นกัน ใช้งานแบบไร้รอยต่อกันได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีโปรไฟล์ที่สามารถเซฟได้ สาม โปรไฟล์อยู่ด้านล่าง มีตัวสวิตช์สำหรับเปิดปิดนะฮะ แล้วก็จะมีสวิตช์ที่เอาไว้ใช้กับบลูทูธและ Wireless นะ Wireless จะอยู่ซ้ายบลูทูธจะอยู่ขวานะครับ เซนเซอร์ครับ Marksman S Sensor สามหมื่นสามพัน ดี พี ไอ อยู่ตรงนี้แล้ว นอกเหนือจากนี้ตัวเมาส์เองนะครับ ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ที่ สอง โซน อาร์ จี บี นะครับ มี scroll ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ รวมทั้งหมดนะปุ่มบริเวณด้านข้างจะอยู่ที่ สิบสอง ปุ่ม รวมกับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก ก็คือตัว scroll เมาส์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเมาส์ให้ดูแล้วกันว่าตอนเปิดออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่ไฟเป็นแบบนี้สำหรับตัวไฟของตัวเมาส์นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเมาส์กันเวลาคลิกเวลากดปุ่มด้านข้างจะเป็นอย่างไร เริ่มจากการคลิกซ้ายก่อน คลิกซ้ายนะ คลิกขวา scroll scroll คลิก ดี พี ไอ แล้วก็ปุ่มด้านข้างครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่าปุ่มด้านข้างเป็นยังไง ฟังเสียงกัน อันนี้เวลาเลื่อน โห ถ้าใช้งานนี้ต้องฝึกพอสมควรให้ชินนะ แต่ถ้าสามอันนี้ไม่ยากเพราะจับ feel ได้ สองอันท้ายก็ พอได้พอได้ แต่เสียงไม่เหมือนกันนะ อันแรกอันท้าย ซึ่งทั้งหมดนี้ในตัวปุ่มนะฮะสามารถที่จะ assign ได้ทั้งหมดเลยนะ ส่วนตัวสายครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสายกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ตัวสายก็ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรจ้ะ ตัวสายแรงต้านต่ำอยู่นะ ก็ใช้แทนที่ได้เลยกรณีที่แบตเตอรี่หมด สามารถเสียบชาร์จ ปุ๊บ แล้วก็เสียบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย ส่วนไฟอันนี้ให้เห็นกันนิดนึงนะฮะ มันสลับสีกันอยู่ สำหรับตัวไฟเนาะจะวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ แบบนี้อ้องส่วนที่สำคัญมากๆหนึ่งอย่างก็คือตัวไขควงเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อยู่นี่เลย เป็นไขควงแบบใช้ มือหมุนเอานะครับ เพื่อล็อก ตัวสไลด์ด้านข้างนะครับ ซึ่งไซส์ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Key Slider นะ สิบสอง ปุ่มตรงนี้ก็ล็อกได้ ถ้าเราได้ที่แบบพึงพอใจแล้วเราก็หมุนขวาเพื่อให้มันแน่นนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วเราก็หมุนขวา แต่ถ้าอยากจะปรับก็หมุนซ้ายนะครับ มันก็จะเคลื่อนได้ ง่ายๆเลย แล้วก็หมุนขวาปุ๊บแน่นๆเลย มันก็จะล็อกแล้ว ไม่เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนนะครับ ไฟ อาร์ จี บี ก็จะมีตรงบริเวณปุ่ม Key Slide นะฮะตรงนี้ด้วยนะ อ่าแจ่มเลยแจ่มเลย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบโปรแกรมดูกันดีกว่าว่าเวลาใช้จริงจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองดูซอฟต์แวร์ในฝั่งของ iCUE นะครับที่จะสามารถปรับแต่งตัว Stream Deck กันได้ด้วย ตามไปดูเลย เข้ามาดูกันที่ซอฟต์แวร์ iCUE กันนะครับ เวอร์ชันล่าสุดที่ผมเพิ่งอัปเดตกันไปเลยนะ เป็น ห้าสามศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ห้าจุดสามศูนย์จุดเก้าศูนย์ นั่นเอง เข้ามาในซอฟต์แวร์คุณก็จะเจอกับ ตัว Receiver นะครับ Slipstream Wireless Receiver แล้วก็ตัว SCIMITAR Elite Wireless SE อยู่ข้างในเรียบร้อย ก็จะมีแสดงสถานะแบตเตอรี่ มี Lighting Effect มี Key Assignment ดี พี ไอ และ Surface Calibration นะครับ พร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ทางซ้ายมือของผมนั้นเป็นซอฟต์แวร์ Stream Deck ซึ่งเจ้า mouse ตัวนี้ครับ สามารถที่จะ assign ปุ่มแบบเดียวกับ Stream Deck สิบสอง ปุ่มตรงนี้ได้เลย โคตรเจ๋งสำหรับสาย stream สายทำคอนเทนต์ สายเรียกว่า shortcut นะ ชื่นชอบแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวซอฟต์แวร์กันก่อนละกันสำหรับซอฟต์แวร์นะครับ Lighting Effect ก็คือการปรับสีไฟของตัว mouse นั่นเอง เราก็เลือกปรับได้นะครับ ทั้งในฝั่งของ Lighting Effect จาก มีด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ สามารถเลือกปรับได้เลย โดยสีสันเพียบนะครับ มีให้ปรับกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Water Cool Color Pulse นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันที่บริเวณด้านหลังตรงนี้ ก็สีปรับแบบไหนก็มาแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Rainbow นั่นเองนะ ก็จะขยับปรับสีกันแบบนี้ได้สะดวกเลย แล้วก็ด้านข้างสีก็จะไปด้วยนะครับ รวมไปถึงเป็น Key Assignment นะฮะ ก็จะเป็นปุ่ม Side Button หรือจะเป็น Left Click Right Click Middle ดี พี ไอ ได้หมดเลย สามารถปรับแยกกันได้นะครับ ทั้งแบบเสียบเครื่องและแบบ Memory ในเครื่อง อันนี้เป็นแบบเสียบเครื่องใช้งานกันอยู่ก็สามารถ add ต่างๆ เพิ่มเติมกันได้ตรงนี้นะ ดี พี ไอ ก็ปรับได้ ถ้าปรับผ่านตัวเสียบเครื่องเนี่ย เวลาเสียบเครื่องก็จะปรับได้ทีละหนึ่ง step ถ้าปรับผ่านตัว Memory นะครับ Device Memory ในตัวเนี่ยจะปรับได้ทีละ ห้าสิบ นะฮะ ส่วนของมี Surface Calibration นะครับ แล้วก็ถ้าเราให้มันจดจำในตัว Memory ก็ได้ สาม โปรไฟล์นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถ assign ปุ่มเป็นด้านข้างได้เขาจะมองเป็นคีย์บอร์ดนะ ก็ assign กันได้เลย สิบสอง ปุ่ม ดี พี ไอ ก็ปรับได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามีประโยชน์มากสำหรับสายเกมนะ แล้วก็สายทำงานน่าจะชอบกัน ถ้าสายเกมน่าจะมาปรับใน iCUE อะสะดวกเลย เป็น Key Assignment นะครับ ปรับด้านข้างแยกปุ่มกันได้เลยเนี่ย เนี่ยตรงนี้อ่าแยกปุ่มปรับกันได้เลย แต่สำหรับคนที่อยากจะปรับใน Stream Deck นะครับ คุณก็สามารถจับลากได้เลยนะ ตั้งแต่ปุ่ม หนึ่งถึงสิบสอง นะครับ จับลากลงได้เลยนะครับ อย่างกรณีของผมนั้น ผมเอา โอ บี เอส มาใส่เรียบร้อย ก็ตั้งค่า Record ตั้งค่าสตรง stream ต่างๆ ผ่านในเจ้าปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าโอ้สะดวกสุดเลย รวมถึงการจะเปิดเว็บทรงเว็บไซต์ต่างๆ ก็ assign คำสั่งผ่านตัวปุ่มตรงนี้ได้เลยเช่นกันมาแบบเรียลไทม์อย่างแน่นอนนะครับ ใส่ชื่อเว็บทรงเว็บไซต์ที่เราอยากจะให้มันกดและใช้งานกันได้เลยนะครับ รวมถึงเรื่องของโฟลเดอร์ต่างๆ ก็สามารถ add กันได้เวลาเรียกใช้งานโฟลเดอร์เนาะ Play Pause Skip ต่างๆ ได้หมด ยกตัวอย่างแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มเอาเว็บไซต์นะ ผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์ ยกตัวอย่างเป็น Corsair แล้วกันนะฮะ c s a i r com นะครับ กดเรียบร้อย เนี่ยตัวปุ่มตัวนี้เขาก็จะสามารถเป็น Corsair ได้เลย ซึ่งถ้าวัดจากตัวปุ่มก็จะเป็นปุ่มที่สามเดี๋ยวเรากดดูซิว่าเป็นยังไง ตึงอ่าเว็บไซต์ขึ้นมาเร็วทันตาเร็วทันใจทีเดียวเชียวนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากนะ หรือเราสามารถอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราสามารถดาวน์โหลดจากเว็บไซต์มาได้ไม่รู้จบเลย ก็ไปดาวน์โหลดได้ผ่านตัวเว็บไซต์ของทาง Stream Deck ตรงนี้เป็น Plug-in Profile ต่างๆ ไอคอนต่างๆ เอามาใส่ในตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ย้อนกลับมาที่ตัวซอฟต์แวร์นิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะอัปเดตล่าสุดนะครับ คุณก็สามารถเข้าไปที่หน้า Home แล้วก็เลือกตัว device ที่อยากจะอัปเดต แล้วก็อย่างตัว mouse นะครับ กดเฟืองแล้วก็อัปเดตได้เลย check for update อย่างอันนี้เป็นล่าสุดแล้ว ดี พี ไอ ดี พี ไอ ก็นี่ปรับได้ Slipstream นะครับ ได้ สองพัน เฮิร์ตซ์นะ Polling Rate นะครับ มี battery status มีความสว่างนะครับที่ปรับได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความสว่างที่เด้งขึ้นมาแล้ว นะทั้งด้านข้างแล้วก็ ด้านหลังนะครับ เด้งขึ้นมาเลย รวมถึงมี Sleep Mode มี Motion Sense Power Saving Power Saving Mode นะแล้วก็จะมี Battery Gauge in Notification ก็คือจะเด้งเข้ามาข้างล่างนะครับสำหรับ Battery Gauge อยู่ด้านล่างตรงนี้ มี Angle Snapping มี Lift High นะครับ ก็คือยก mouse อะไรแบบนี้นั่นเอง มี Button Response Optimization นะฮะรวมถึง Slipstream ก็เลือกที่จะอัปเดตกันได้ อันนี้ดีนะ เพราะว่ามีตัว Stream Deck มาให้ในตัวเลยก็ถือว่าเป็น mouse ที่แจ๋วดีเยี่ยมเลยนะฮะ ลองดูอีกทีนะ กดปุ๊บ มาปั๊บ โอ้โห เป็นคีย์ลัดมาให้เลยนะฮะ สะดวกสุด แล้วก็ดาวน์โหลด tool ต่างๆ มาเสริมอีกเยอะเลย ก็ต้องรอดูกันนะฮะ ราคาในไทยจะเท่าไหร่ ต่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญโดยประมาณ ผมตีกลมๆ ก็น่าจะสัก สี่ห้าพัน บาทนะ ก็ราคาแอบแรงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครใช้ประโยชน์จากมันได้คุ้มค่าก็น่าจัดอยู่ครับ